ทำยังไงให้คบกับแฟนได้นานๆคำถามที่เตยโดนมาตลอดเตยคบกับกรมาตั้งแต่ชุดนักเรียนชุดมหาลัยจนทำงานรวมๆแล้วก็7 ปีสำหรับเตยคิดว่าไม่ได้นานขนาดนั้นนะแต่ถ้าถามว่าทำไมถึงอยู่ด้วยกันมาได้7 ปีในสาเหตุสำคัญนั่นก็คือกรเป็นคนที่ใจเย็นมาก
คำถาม คือ เอาจริงๆ แต่ หนึ่ง ก่อน แบบ มากๆก็
จะเล่าเรื่องที่เพิ่งเกิดเมื่อเร็วๆนี้เลยค่ะคือเตยไปเดินห้างแล้วกุญแจรถของกรหายไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงจุดไหนหาทั่วห้างเป็นชั่วโมงเลยทุกคนหายังไงก็หาไม่เจอเป็นปกติคนที่เจอสถานการณ์แบบนี้จะต้องแบบรู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวายใจหรือไม่ก็คงโวยวายไปแล้วใช่ปะเตยจะบ่นไปแล้วอะแถมด่าคนที่ทำหายไปด้วย
ทำ แล้ว วิ่ง แต่ คือถ้า คือเป็น
แต่ว่ากรไม่เลยนั่งใจเย็นๆแล้วถามเราว่าลองคิดดูว่าตั้งอยู่ตรงไหน แถมยิ้มแล้วก็หัวเราะเบาๆแบบเนี้ยเลยจนเตยสงสัยว่าสรุปแล้วกรเป็นคนเอาไปซ่อนหรือเปล่าวะหรือว่ากรแกล้งเตย
อะ
แต่หลังจากที่เราหามาสักพักก็ไม่เจอสักทีก็พูดขึ้นมาว่าถ้าหายก็ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเราก็มีกุญแจสำรองอยู่ที่บ้านไง
ก่อน
สำรองอยู่อีกอันหนึ่งไง
เนี่ยทุกคนใจเย็นปะใจเย็นเกินไปไหมคือใจเย็นขนาดนี้ได้ยังไงหรือว่าเรื่องนี้มันเบาไปมีเรื่องไหนที่คิดว่าคุณกรณ์เนี่ยจะใจร้อนได้บ้างคอมเมนต์มาได้เลยค่ะเดี๋ยวเตยจะทดลองดู
ใคร ไหมคะ